กระแสวิพากษ์วิจารณ์ความไม่เหมาะสมของป้ายหาเสียงพรรคเพื่อฟ้าดิน หลังจากนำป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ที่มีหัวรูปสัตว์ ทั้งสุนัขตะกวดเสือกระบือและลิง ใส่ชุดสูทในคราบนักการเมือง พร้อมข้อความ VOTE NO ซึ่งระบุว่าอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภา และไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนน โรเจอร์โลหานันท์เลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยยอมรับว่า
เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นข้างถนนแถวบ้านเราเองนะครับ
สมาคมได้มีการปรึกษาหารือกับสมัชชาเดรัจฉาน
นี่ก็เป็นแถวแถวบ้านเราเนี่ย
และได้ข้อสรุปว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ผิดกฎหมาย แต่แสดงถึงความไม่เหมาะสมที่นำสัตว์มาเปรียบเปรยหรือล้อเลียน
จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยทุกก็จะมีอย่างเวลา มีมาเป็นระยะระยะนะครับตั้งแต่สมัยเสื้อเหลืองที่เอาตะกรวดออกมา ห้อยค่าประจานเพื่อเปรียบเทียบแล้วก็ล่าสุดก็มีของที่คุณ ชูวิทย์เอาออกมาใช้นักการเมืองเนี่ยมักจะใช้แต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมามักจะใช้ตะกรวดเพื่อเปรียบเปยถึงความเลวร้ายของนักการเมืองที่เขาไม่ชอบนะครับใช้ประโยชน์ในทางการเมือง โดยหลักการแล้ว ถ้าใช้เราไม่ได้คัดค้านสมาคมพิทักษ์สัตว์เนี่ยเราเป็นองค์กรสวัสดิภาพสัตว์เราไม่ได้คัดค้านการใช้สัตว์ ถึงจะใช้รูปหรือใช้ตัวเราก็ไม่คัดค้านแต่เราขอว่าอย่าทารุณสัตว์แล้วตอนแรกเราเห็นป้ายครั้งแรกเราก็มองว่าเป็นเรื่องขำๆตลกดี นะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ทำร้ายสัตว์แต่ก็มีคนรักสัตว์ที่เริ่มทยอยโทรกันเข้ามาถามที่สมาคมพิทักษ์สัตว์ว่าบางคนก็บอกอย่างนี้ทารุณสัตว์ไหมเราก็บอกโอเคอย่างนี้ไม่ทารุณหรอกเราได้สอบถามไปทางสมัชชาเดรัจฉานแล้ว นะครับว่า ตรงนี้ใครเป็นคนทำแล้วเราก็ยืนยันพร้อมกันเลยว่าทั้งสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยแล้วก็สมัชชาเดรัจฉานคือสัตว์ทั้งหลายเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำป้ายนี้เผื่อจะมีใครคิดว่าป้ายนี้เป็นสมาคมทำหรือเปล่าเพราะเราไม่ยุ่งเรื่องการเมืองทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขอ ความกรุณามนุษย์ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยต่อไป เลิกใช้ได้ไหม ไอ้คำเปรียบเปยเอาคนเลวมาเปรียบเปยเพราะจริงๆสัตว์เนี่ยไม่มีข้ออะไรเลว นะถ้าเราพิจารณากันจริงๆ ไอ้ที่ไอ้ที่เราด่าก็คือคน นะครับ แต่ว่าเราเอาสัตว์มาเปรียบเทียบ
เลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยยังกล่าวอีกว่า แม้จะเป็นการกระทำที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่หากมีการนำสัตว์มาทารุณกรรมอย่างเช่นที่เคยเป็นมา อาจจะเข้าข่ายกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยแปดสิบเอ็ด และมาตรา สามร้อยแปดสิบสอง และทางสมาคมจะเข้ามาดำเนินคดีกับพรรคการเมืองที่นำสัตว์มาทารุณ
ประเทศที่เจริญแล้วเขาก็เลิกใช้แล้วนะเขาไม่เปรียบอะไรกับสัตว์ละเขากลับออกกฎหมายมาปกป้องคุ้มครองสัตว์เราก็เห็นเห็นอยู่นะครับ บางประเทศแม้อารยธรรมเขาเก่ากว่าเราอย่างอินเดียอย่างเงี้ย เขาก็ยกสัตว์เป็นเทพเจ้าด้วยซ้ำไป ถ้าท่านอยากจะไปบริหารบ้านเมืองเนี่ย ท่านต้องพิสูจน์ให้สังคมเห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะ แล้ว ถ้าท่านยังนำสัตว์ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าเป็นตัวสัตว์มาใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม นะครับ ประชาชนที่ฉลาดคงไม่เลือกท่านเข้าไปในสภา เพราะนั่นคือแสดงถึงวุฒิภาวะที่ตกต่ำ ก็เลยจะฝากไว้ว่าอย่าใช้ดีกว่า
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานวุฒิสภาอธิบายว่า ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ห้ามเฉพาะเรื่องการติดป้ายในที่สาธารณะ แต่ไม่ใช้กับการโฆษณาในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งจึงทำได้โดยไม่ผิดตามกฎหมาย แต่ห้ามใส่ร้ายด้วยความเท็จต่อผู้สมัครหรือพรรคการเมือง อย่างไรก็ตามล่าสุดคณะกรรมการการเลือกตั้ง สั่งให้เจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครปลดป้าย VOTE NO ของพรรคเพื่อฟ้าดิน โดยให้เหตุผลว่าป้ายไม่มีชื่อและเบอร์ผู้สมัคร ซึ่งผิดข้อกำหนดเลือกตั้ง แสงดาวนินจินดา ครบมุมข่าว รายงาน